สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจร ครั้งนี้ผมและคุณโกสินทร์พามาตามหาของดีของเด็ดกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราต้องบอกเลยครับว่าเมืองแปดริ้วแห่งนี้ยังมีเรื่องราวของอาหารการกิน แหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย ซึ่งวันนี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับ
กับผมโกสินทร์ราชกรมนะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
เราพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวกันอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราผมซื้อมะม่วงกลับไปฝากที่บ้าน
อ่า
ข้าวเหนียวมะม่วง
อ่า
คุณยายชอบ
ชอบ
คุณแม่ชอบ
ใช่
แต่ไม่เลยผมกินเลยแต่ไม่เลยผมกินเลยผมก็มานึกดูว่าเอ๊ะฉะเชิงเทราเนี่ยมันต้องมีอะไรของดีๆอีก
มีอีกเยอะ มีอีกเพียบ
อ่า
ผมจะพาคุณไปกินอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของปูห้ามพลาดเด็ดขาดกับการติดตามในรายการสมุดโคจรวันนี้
ครับ ไม่ได้พาไปกินปูเลยแล้วพามาที่นี่
ใจเย็นก่อน ผมอะสงสัยมาหลายครั้งหลายคราแล้ว
อ่า
เวลาที่เราออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครจะเดินทางไปทางภาคตะวันออกพอผ่านบริเวณ จุดแวะพักรถ มองไปด้านซ้ายมือจะเห็นมีวัดใหญ่ ๆ อยู่ อยู่บนเขา และได้ข้อมูลมาว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญและน่าสนใจมาก ๆ วัดนี้มีชื่อว่าวัดเขาดิน บุคคลที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดแห่งนี้อยู่ข้างๆผมตรงนี้แล้วครับกำนันโชคทวีอ้นถาวรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ความน่าสนใจของวัดเขาดินแห่งนี้ ประวัติความเป็นมาครับ
เมื่อก่อนเนี่ยวัดเขาดินเนี่ยมันจะเป็นโขดหิน
อืม
ริมแม่น้ำบางปะกงตอนนั้นก็ยังไม่มีโบสถ์นะโบสถ์มาสร้างตอนหลังเป็นหลังคาจากจนมาถึงเจ้าวาดองค์ปัจจุบันท่านก็มาพัฒนา
อันนี้ก็เด่นมากๆเลย นี่คือพระบรมสารีริกธาตุด้านบนด้านล่างเป็นพระนอน
สารีริกธาตุ พระนอน
ถ้ามาที่นี่ต้องมาไหว้อะไรบ้างครับ
ประการแรกเลยที่จะลืมไม่ได้เลยนะศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากสถานที่ตรงนี้ได้ล้อมาจากวัดไร่ขิง
อ
อ่าก็คือเจ้าแม่สร้อยดอกหมากละ
ืม ครับ
มาถึงฉะเชิงเทราทั้งทีก็ต้องพูดถึงหลวงพ่อโสธรใครที่ไม่มีโอกาสเข้ามาในตัวเมืองก็มาแวะตรงนี้ได้ ชาวบ้านแถวนี้เขาประกอบสัมมาอาชีพอะไรกันนะ
เกษตรกรรมเพราะว่าเป็นที่นี่ลุ่มแม่น้ำบางปะกง
ข้อมูลที่ได้รับมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เขาก็จะมาส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่
ใช่ครับ
อืม
เลี้ยงปูทะเล
ผมเป็นศิษย์เก่าฮะ
นี่ศิษย์เก่าเลย
ครับศิษย์เก่ามหาลัยราชภัฏราชนครินทร์ดุษฎีบัณฑิตฮะปริญญาเอกฮะ
ปริญญาเอกโอ้ด็อกเตอร์ต้องเรียกว่าด็อกเตอร์โชคแล้ว
<laughs>
ด็อกเตอร์โชคสิ่งที่เรานำมาใช้กับพื้นที่ในบริเวณนี้ตำบลเขาดิน
ความเปลี่ยนแปลงระหว่างวิถีเก่ากับวิถีใหม่เนี่ยต้องพัฒนาไปด้วยกันคู่กัน
กำนันโชคเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบุคคลและบอกว่าเป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้วยขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยดูแลให้ชุมชนของเราพัฒนาแล้วก็เจริญได้ถึงขนาดนี้งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อโสธรก่อน
ได้ครับ
ไป คุณผู้ชมครับกำนันโชคยังเล่าให้พวกเราฟังว่าสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตำบลเขาดิน นั่นก็คือเรื่องราวของปูทะเลครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการวิจัยพัฒนาต่อยอด และผมยังได้รับคำแนะนำจากกำนันโชคให้ไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสถาพรดียิ่ง ผู้ริเริ่มโครงการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปูทะเลที่เหมาะสมกับพื้นที่ในตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราอีกด้วยล่ะครับ ข้างๆผมตรงนี้อาจารย์ต่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
จุดกำเนิดจุดเริ่มต้นมันน่าสนใจเช่นเดียวกันครับ งานของอาจารย์ตรงนี้งานวิจัยอะไรครับอาจารย์ครับ
เป็นการเพาะพันธุ์ลูกปูทะเลค่ะที่มันเหมาะกับการเลี้ยงในสภาพของบ้านเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราปูที่แถวบ้านบางปะกงเลี้ยงมากที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดคือปูขาวเขาอยู่ในสภาพของน้ำเค็มเขาจะเจริญเติบโตจนสุดแล้วเขาถึงจะวางไข่ปกติมันก็จะเป็นไข่ที่ต้องอยู่ในกระดองก่อนออกมานอกกระดองแล้วถึงจะปล่อยไข่ลูกตัวเล็กๆเนี่ยเมื่อเขารอดชีวิตจากการที่ลอยในทะเลรอดมาให้เราทานประมาณ
อืม เออ อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราจะเพาะเลี้ยงให้ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นโอกาสดีว่าบ้านเราอ่ะมีน้ำสามน้ำเค็มก่อยแล้วก็จืดทำพืชก็ได้ทำสัตว์ก็ได้
อืม อืม จืด ปูม้ากับปูทะเลเรื่องการเพาะเลี้ยงมันยากแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ความยากมันจะต่างกันที่ว่าปูม้าเนี่ยเมื่อเขาไข่นอกกระดองเสร็จเขาสลัดลูกออกมาการรอดของเขาจะมากกว่าปูทะเลแน่นอนประมาณ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปูทะเลเนี่ยยากค่ะเพราะว่าการที่จะเอาอนุบาลเพาะเลี้ยงเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่เสมือนจริงเขาเท่านั้นในส่วนกระบวนการที่เราลงไปทำกับชาวบ้านเนี่ยเราถือว่าเป็นกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งหมดรวมถึงนวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการเพาะอนุบาลแล้วก็เลี้ยงลูกปูให้โตด้วยในการวิจัยในครั้งนี้น่ะเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของสองคณะนะคะในมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์คือคณะวิทยาการการจัดการและคณะวิทยาศาสตร์ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์เราจะมีเรื่องขององค์ความรู้ด้านการเลี้ยง
อืม
กระบวนการอนุบาลกระบวนการที่เราจะเพาะฟักเขาคณะวิทยาการจัดการก็จะมีองค์ความรู้ในเรื่องของการบัญชีการเผยแพร่องค์ความรู้นะคะใช้ระบบของสารสนเทศสื่อไปถึงคนที่ยังไม่รู้ได้รู้ว่าเขาจะมาเรียนรู้เรื่องปูยังไงบ้างสาขาธุรกิจการอาหารจะเข้าไปเกี่ยวในเรื่องของการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า
อืม ครับ อืม อ่าโอเค
โอ้กระจายไปเยอะเลยนะ
แบบแบบนี้งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆไปเลยดีกว่าไหมอยากไปเรียนรู้เหมือนกัน
อ่าได้ครับได้ครับ
ไปพบใครดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์คันชิตนะคะท่านจะเป็นคณบดีที่รับผิดชอบในเรื่องของแผนงานวิจัยใหญ่
เอาละวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ต่อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ สถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นตามแนวพระราชดำริ มีพันธกิจข้อที่ สาม คือการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ท้องถิ่น โดยการตอบสนองความต้องการของชุมชนและท้องถิ่นตามศาสตร์พระราชา ให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อเนื่องและยั่งยืน คือเราพยายามที่จะเอาศักยภาพของชุมชนเนี่ยยกระดับด้วยความเป็นวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมด้วยอย่างเช่นในเรื่องของปูทะเล ปูทะเลไม่มีในจังหวัดฉะเชิงเทรามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เราเห็นศักยภาพในการเลี้ยงปูทะเลโดยใช้อาศัยในเรื่องของคอนโดปูนะคะที่ตำบลเขาดิน โดยเฉพาะคณะวิทยาการจัดการนะคะแล้วก็ทีมนักวิจัยทั้งหมดได้มีการบูรณาการกับหลาย ๆ คณะนะคะเช่นคณะวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของการพัฒนาให้ปูทะเลสามารถนำไปต่อยอดองค์ความรู้ทำให้เกิดนวัตกรรม ในเรื่องระบบการเลี้ยง สามารถที่จะเลี้ยงในจังหวัดฉะเชิงเทราได้ แล้วก็สามารถเกิดเป็นหลักสูตรท้องถิ่น เด็กชนรุ่นหลังสามารถที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตค่ะและนี่ถือเป็นหนึ่งพันธกิจที่เรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพื่อจะก้าวไปสู่มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งในภูมิภาคตะวันออก
คุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่เป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปูทะเล นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์คันชิต ผู้ที่จะพาผมและคุณโกศินทร์ไปตามหาเรื่องราวของปูทะเลในวันนี้กันครับ ประเด็นเรื่องราวของปูทะเลณวันนี้สามารถเป็นสัตว์เศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนคนแปดริ้วได้เป็นอย่างดี นั่นหมายถึงเราจะนำเศรษฐกิจที่ดีมาให้กับพี่น้องประชาชนได้
ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงลูกปูทะเลความเฉพาะคือนาขาวัง
นาขาวังคืออะไรครับอาจารย์
มันจะเป็นลักษณะของนาส่วนขาเนี่ยเป็นร่องน้ำรอบพื้นที่สี่เหลี่ยมของนาแล้วลึกลงไปหน่อยประมาณเมตรห้าสิบเราจะเรียกว่าวังวังเนี่ยก็เป็นที่เติบโตของสัตว์น้ำปูกุ้งหอย
เลี้ยงได้ยังไงครับ
อืม
ลูกปูเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันหลากหลายสายพันธุ์ที่โตและเหมาะสมที่นี่นะชุดวิจัยชุดแรกเราพบว่าปูขาวเนี่ยจะโตดีในบรรยากาศแบบนี้เนื้อแน่นโตไวขนาดใหญ่แต่ตอนที่เราได้มาจากธรรมชาติมันผสมกันมาหลายสายพันธุ์ก็เลยอยากจะได้ปูของหลังอย่างเดียวโครงการวิจัยก็เลยเข้ามาช่วยตรงนี้จากแม่พันธุ์ปูที่โตในนาขาวังแล้วมีไข่นอกกระดองครับเอามาผ่านกระบวนการวิจัยแต่เรามาเสริมขั้นตอนนี้จากอาจารย์ทางคณะวิทยาศาสตร์ให้ปูเนี่ยออกมาเป็นลูกปูโตแล้วก็รอดแล้วก็มาเป็นปูที่โตในพื้นที่ของเราจุดแรกของต้นน้ำของการเลี้ยงปูก็คือการสร้างลูกปูที่มีคุณภาพนะครับซึ่งเป็นเรื่องยากต้องใช้ความรู้ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้เรื่องของอาจารย์ที่มีความชำนาญเข้ามาช่วย
พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ได้รับความรู้ข่าวสารอะไรบ้างครับ
เราเรียกการขยายผลครับโครงการวิจัยเนี่ยจะให้เราสร้างนวัตกรแล้วพอได้ผลผลิตเรียบร้อยแล้วมีความชัดเจนก็จะเพิ่มเป็นสิบคนเมื่อกระบวนการนิ่งแล้วเนี่ยเขาจะมีคู่มือการเพาะเลี้ยงลูกปูทะเลเป็นคู่มือเพื่อให้คนมีความรู้ครับแต่ในชุดโครงการอื่นๆเนี่ยผมก็จะสะสมความรู้เอาไว้แล้วก็เผยแพร่เป็นหลักสูตร
อันนี้คือสถานีที่หนึ่ง
ใช่ครับทำโดยสาขาของทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเรา
ซึ่งพอกระบวนการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะก้าวไปสู่กระบวนการที่สอง
ใช่การเลี้ยง
แหมคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยครับว่าการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปูทะเลที่เหมาะสมกับพื้นที่ตำบลเขาดินแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวครับเพราะต้องอาศัยองค์ความรู้ด้านงานวิจัยที่ได้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์มาเป็นส่วนช่วยสนับสนุนและยังมีอีกหนึ่งหน่วยงานครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในครั้งนี้นั่นก็คือสำนักงานประมงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ บทบาทและหน้าที่ของเรา ทำอะไรครับพี่
เป็นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทั่วจังหวัดเลยใบทะเบียนเกษตรกรนะคะก็เหมือนเป็นบัตรประชาชนของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
พอมีแบบนี้ปุ๊บมันจะสะดวกในแง่ของการจัดจำหน่ายละ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะลำดับต่อไปก็คือเข้าสู่มาตรฐาน จี เอ พี นะคะรับรองผลผลิตของเกษตรกรว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอนนะคะเกษตรกรทุกรายนะคะที่มีการเพาะเลี้ยงนะคะสามารถขึ้นทะเบียนได้หมดไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่หรือรายย่อย
ประชาชนได้ผลประโยชน์เต็มที่ถูกต้องไหมเพราะเท่ากับว่าเราเป็นผู้บริโภคเราก็จะรู้แล้วว่าอาหารทะเลหรือว่าของที่ได้มามีสารพิษใดๆปนเปื้อนหรือเปล่าหน่วยงานที่จะคอยดูแลให้แบบนี้ตลอดอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณมากครับพี่จ้าครับ คุณผู้ชมครับและในวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์คันชิตได้พาผมและคุณโกศินทร์ไปพบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงปูทะเลตัวจริงเสียงจริงซึ่งเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมกับโครงการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปูทะเลของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์แห่งนี้อีกด้วยล่ะครับ
อันนี้เป็นชุดโครงการที่สองนะครับที่เราทำเรามีห้าชุดโครงการครับเมื่อเช้าเราไปเพาะเลี้ยง ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการยกระดับผู้เลี้ยงด้วยการใช้ระบบบัญชีต้นทุนซึ่งโครงการนี้จะมาดูเรื่องของรูปแบบการเลี้ยงเราดูว่ามันมีหลายรูปแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบการกั้นรั้วรอบขอบชิดแล้วก็มีการเลี้ยงแบบที่พัฒนาขึ้นมาโดยการใช้คอนโดเรามีอาจารย์เขามาสอนเป็นอาจารย์ทางด้านบัญชีเขามาดูว่าอะไรคือต้นทุนเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้คิดค่าแรงของพวกเราเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติพอคิดค่าแรงเข้าไปกำไรก็จะลดลงหรือรูปแบบที่ทำต่างกันเนี่ยกำไรมันจะต่างกันอาจารย์เขามีเครื่องมือมาเก็บข้อมูลเราก็บอกให้เกษตรกรเก็บข้อมูลสรุปนะฮะเลี้ยงแบบกั้นคอกรั้วรอบขอบชิดจะได้ผลประโยชน์มากกว่าได้ผลตอบแทนเร็วกว่าแต่ลงทุนมากกว่าแต่ถ้ามีงบประมาณจำกัดใช้วิธีเดิมแบบธรรมชาติแต่ลงทุนน้อยสุดท้ายก็ได้กำไรเหมือนกัน เราใช้ชื่อโครงการว่าการบริหารจัดการองค์ความรู้การเลี้ยงปูทะเลของชุมชนต้นแบบของพื้นที่ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงครับความรู้ที่เราทำตั้งแต่เพาะเลี้ยงฮะเตรียมพื้นที่เพาะเลี้ยงลูกปูนะแล้วก็มาเลี้ยงในรูปแบบที่หลากหลายครับในชุดความรู้เนี่ยเราคิดว่ามันจะอยู่กับพื้นที่จะเป็นทายาทเกษตรกรที่มีความรู้จากชาวบ้านเนี่ยเราเรียกว่านวัตกรเขาก็ไปเล่าเรื่องการเลี้ยงปูวิธีการดูแลการจัดการธุรกิจเกี่ยวกับปูถ้าความรู้อยู่กับพื้นที่แล้วคนที่อยู่ในพื้นที่เขารับความรู้ไปใช้ต่อเนี่ยมันจะเกิดมูลค่าเกิดขึ้นในพื้นที่ของเกษตรกร
ของ ที่บางพ่อเนี่ย
ครับผมปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ
ธรรมชาติแล้วก็ปล่อยเขาอิสระเลย
ผม
ทำมากี่รอบแล้วเนี่ย
ปล่อยเยอะมาปีสองปีเนี่ย
ทางราชภัฏเนี่ยเข้ามาให้ความรู้แล้วเนี่ยผลผลิตเนี่ยรายได้เข้ามาแตกต่างกันยังไง
ครับก็ดีขึ้นครับเพราะว่าเราก็รู้ทำบัญชีด้วยครับก็เลยรู้ระบบไปเลย
อีกหนึ่งสิ่งที่ผมสามารถสัมผัสได้กับโครงการดีๆแบบนี้ไม่ใช่แค่อาจารย์เท่านั้นนะครับแต่ยังมีน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ที่เข้ามาร่วมนำความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีมาพัฒนาต่อยอดให้กับท้องถิ่นของตัวเองอย่างน้องซันและน้องอุ้มสองนักศึกษาคนเก่งนี่แหละครับ
คณะเรานะครับก็มีทีมทีมนักศึกษา ครับซึ่งเราก็เป็นทีมมาจากทีมวิศวกรสังคมของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์พอมาที่นี่ครั้งแรกต้องมาถอดอัตลักษณ์ชุมชนว่าในชุมชนมีอะไรบ้างเพื่อจะนำไปสู่การต่อยอดและก็พัฒนาโดยใช้หลักของ เอ็ม ไอ ซี Model ซึ่งตรงนี้นะครับการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ก็คือการทำสื่อเผยแพร่กับโรงเรียนในบริเวณพื้นที่ตำบลเขาดินการที่จะทำอย่างไรให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างยั่งยืนครับเช่นทำแฟนเพจไหมเผื่อมีคนมาสั่งปูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเรามาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้งด้วยกันนะครับบรรยากาศก็คือชาวบ้านให้ความร่วมมือดีมาก
เรามาทำแบบนี้ ในฐานะนักศึกษา เราได้อะไร
ประสบการณ์ เพราะว่าอุ้มมาตามพี่สันมาโดยที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปพูดคุยกับคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายมันก็เหมือนแบบได้ฝึกสะสมประสบการณ์
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่อื่นยังไม่มีแต่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ของเรามีก็คือการทำงานร่วมกับชาวบ้านยกระดับความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างยั่งยืนดังคำที่ว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนั่นเอง
เมื่อมาถึงจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งทีพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดที่จะต้องมาลิ้มลองความอร่อยของเจ้าปูทะเลกันซะหน่อยสำหรับร้านอาหารร้านนี้มีชื่อว่าร้านอาหารบ้านในถึกครับข้างผมตรงนี้ครับพี่การสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่การกับเรื่องราวก่อนร้านอาหารบ้านในถึกเปิดมานานเท่าไหร่แล้วพี่
ค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ด ปี จริงๆเป็นโฮมสเตย์
ครับ
ที่มีบ้านพักแค่ห้าหลังชื่อในถึกก็คือเป็นชื่อคุณพ่อพ่อของคุณจอยอีกทีหนึ่งใช่เราเป็นผู้จัดการเนาะแล้วก็ใช่ค่ะ
เลย คุณจอยคุณจอย ผู้จัดการอ่าอ่าอ่าตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ขนานแม่น้ำบางปะกงเลย
ใช่ค่ะ
ยาวเลย
ยาวเลยค่ะ
ผมว่ามันเป็น
บรรยากาศดีบรรยากาศดีเลยเป็นทั้งร้านอาหารด้วยเป็นโรงแรมด้วยวันนี้เมนูเด่นๆของทางร้านเราเลยคืออะไร
สุดๆเลย
ก็จะมีเนี่ยค่ะผัดพริกไทยดำอันนี้ปูนึ่งและอันนี้เป็นผัดผงกะหรี่อันนี้น้ำพริกไข่ปูเต็มเต็มปลากระพงในถึกเป็นปลากระพงยักษ์แล่ไม่มีก้างเลยหมูหงกระทรวงวัฒนธรรมอะค่ะรณรงค์ในเรื่องเชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทราเราได้หมูหง
ปูอ่าปูนึ่ง อืม
อยากนำเสนอปูก่อนที่เราเน้นว่าเป็นปูทะเลธรรมชาติปูทะเลขุดเนี่ยไม่มีความแน่นอนในเรื่องของวันนี้จะมีไหมจะไปหาได้หรือเปล่า
อืมอืม
แต่อันเนี้ยเราเป็นของศูนย์ที่วิจัยมาแล้วของมหาลัยราชภัฏราชนครินทร์พออาจารย์ได้ลองมาว่าจอยลองดูหน่อยซิว่าเป็นปูแบบเนี้ยที่ไม่ได้ขุดโดยตรงเนี่ย
อืม อืม อืม
ยังคงมีความเหมือนเดิมไหมหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างซึ่งมันหวานมันฉ่ำและมันแน่นเหมือนกับปูขุดธรรมชาติแท้ๆใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นคุณภาพได้เหมือนกัน รับประกันได้จากร้านอาหารขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยยืนยันได้อย่างหนึ่งเพราะถ้าของไม่ดีเขาไม่ขายวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลองลิ้มชิมรสชาติวันนี้ขอบคุณพี่การครับขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แทมทาลาแลมแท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 
ช
ม
น
อร่อยมาก
เราจริง
เด็ดเด็ด
กลิ่นหอมเนี่ยจากเครื่องเทศ มันแทรกซึมเข้ามาในระหว่างเนื้อของปู แล้วความฉ่ำของเนื้อปู มันประสานกับเครื่องเทศ มันไม่แตกในปากปุ๊บต่อมรับรสสัมผัสของลิ้นเนี่ยทุกอนูนี่แบบมันน้ำลายมันพุ่งมันแตกซ่าน หมูหง ไม่ถึงกับเปื่อยซะทีเดียว มันจะมีความเหนียวความนุ่ม และความฉ่ำในตัวมันอ่ะจริงๆ ตัวชั้นมันเขาเนี่ยก็สุดยอด
ปลากระพงในถึก เนื้อปลากระพงเนี่ยมันจะยังมีความเหนียวในตัวมันเองอยู่ไม่ละลายเละไปเลยแล้วไม่มีที่ไหนด้วยต้องกินที่นี่อืมอร่อย เต็มไปด้วยไข่ อลังการงานสร้าง
เหมือนมันมีเม็ดบีดนับล้านเม็ดแตกละลายอยู่ในปากอ่ะโคตรโดนเลย จริง
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจแล้ว
เพราะปูต้องมาที่นี่
ฝากกันนิดนึงว่าใครสนใจอยากจะมานั่งกับบรรยากาศแบบนี้ร้านอาหารบ้านในถึกเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกายาวไปจนกระทั่งถึงสองทุ่มแต่ถ้าเกิดมาถึงแล้วชิลกับบรรยากาศมีความสุขแบบนี้อยากจะนอนที่นี่เขาก็มีโรงแรมอยู่นี่
พี่จ๊อบครับแป๊บหนึ่ง เออมาที่นี่ครั้งก่อนก็ได้มะม่วงแล้วแล้วคราวนี้แม่ป้าข้างบ้านเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ป้าอิด
ของฝาก
ทางเก่าชอบไหม
ชอบของฝากของฝากของที่ระลึก
ของฝากของที่ระลึก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณกินให้เต็มที่
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปสัมผัสกับของฝากของที่ระลึกที่เมื่อคุณได้เห็นคุณจะตื่นตาตื่นใจว้าวว้าวบ้า อิ่มอร่อยกับเมนูปูทะเลกันไปเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาที่ผมจะพาคุณโกศินทร์ไปตามหาของฝากติดไม้ติดมือกันแล้วล่ะครับซึ่งที่ที่ผมจะพาคุณโกศินทร์มานั่นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ศูนย์บางคล้าแห่งนี้ต้องบอกเลยครับว่าที่นี่ของฝากเพียบเลยล่ะครับ เอาละครับข้างๆผมตรงนี้อาจารย์โดดสวัสดีครับ
อาจารย์โดดอาจารย์โดดสวัสดีครับ
กับเรื่องราวที่บอกว่าน่าสนใจผมพามาถึงที่นี่แล้วมีอะไรที่โดดเด่นครับอาจารย์ครับเล่าให้ฟังสักเล็กน้อย
พอมาที่นี่นะครับของเราจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ปูทะเลเชิงธุรกิจนะครับอำเภอบางบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราในการแปรรูปของเราที่โดดเด่นนะครับก็จะมีจ้อปูเซมเบ้ปูนะครับแล้วก็น้ำยาปูหม้อร้อนเป็นผลิตภัณฑ์ที่มหาวิทยาลัยเรานะครับกับชุมชนช่วยกันบูรณาการกันขึ้นมาครับ
กระบวนการเลยดีกว่า กับกระบวนการที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือการห่อจ้อปู อ่าหลังจากกระบวนการนี้เสร็จปุ๊บเรียบร้อยโชว์ฝีมือนิดนึง อ้าวเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อครับอาจารย์
เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งครับ
ระหว่างรอนึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมต่อไปเลย
ครับ มาตามตามสบายเลยฮะ
เซมเบ้เป็นขนมแบบสไตล์ญี่ปุ่น นี่คือแป้งไงครับอาจารย์
แป้งเซมเบ้นะครับที่เราตีไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
อันนี้คือเนื้อปูนะครับที่ไปอบแห้ง
นี่ได้แล้วนี่คือเซมเบ้ล่ะได้เห็นกระบวนการในการทำเป็นขนมที่ทำง่ายๆแล้วก็สามารถขายได้ราคาดี หอม กรอบๆหอมๆ
เฮ้ยดีอ่ะ
แสดงอันนี้คือ
อ่ะคือน้ำยาปูหม้อร้อน
แพคเกจจิ้งสวยงามมากอันนี้คือ
เป็นของฝากได้ด้วยครับ
เป็นของฝากได้สิครับกระบวนการในการทำทำยังไงครับอาจารย์
เดี๋ยวรอประมาณสิบนาทีครับเดี๋ยวมันจะทำความร้อน
เราทำกันแบบนี้ประโยชน์ที่ทางมหาวิทยาลัยคาดว่าจะได้รับมันจะได้รับอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ประโยชน์ที่มหาวิทยาลัยจะได้รับก็คือเราได้เครือข่ายจากการลงชุมชนได้สังเคราะห์โจทย์จากชุมชนนะครับส่วนชาวบ้านจะได้รับในเรื่องของข้อมูลการสะท้อนกลับที่เราทำงานวิจัยกับเขานะครับ
อืม เพิ่มมูลค่าให้กับชาวบ้านแน่นอนแหละชาวบ้านเขาอยู่ดีมีสุขมีรายได้ที่ดีมากยิ่งขึ้นและในขณะเดียวกันสิ่งที่มหาวิทยาลัยได้รับอย่างชัดเจนเลยก็คือองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่นกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจารย์คิดเองนักศึกษาร่วมมีส่วนร่วมไหมครับอาจารย์
ครับ เราก็ให้นักศึกษานะครับมาช่วยในกระบวนการนี้ด้วยนะครับเช่นในการทดลองผลิตต่างๆนะครับ
ถ้าจะซื้อเป็นของฝากกล่องละเท่าไหร่ครับอาจารย์
อันนี้ตกอยู่ที่ประมาณห้าสิบเก้าบาทครับ
คุณผู้ชมครับการโคจรของเราในครั้งนี้กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรากับความน่าสนใจของงานวิจัยในพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องราวของปูทะเลสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่จะถูกต่อยอดมาสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านและชุมชนทั้งหมดนี้เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือกันของอาจารย์นักศึกษาและบุคลากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์กับการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ท้องถิ่นเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนทำให้ชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนได้ต่อไปและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์พี่น้องชาวตำบลเขาดินทุกคนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ